ภาพหาชมยากนักชกหญิงเกาหลีเหนือเดินทางกลับบ้าน ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น ยืนยันเป็นคลิปที่ถ่ายในปี สองพันยี่สิบห้า จริง สำนักข่าวกลางเกาหลีเหนือหรือ เค ซี เอ็น เอ เผยแพร่ภาพเหล่านักชกหญิง หนึ่งในนั้นได้แก่พังชอนมี เจ้าของเหรียญทองแดงโอลิมปิก ซึ่งคว้าเหรียญทองในการแข่งขันครั้งนี้ด้วย พวกเธอพร้อมด้วยผู้ฝึกสอน เดินทางถึงท่าอากาศยานนานาชาติเปียงยาง และได้รับการต้อนรับจากครอบครัวและเจ้าหน้าที่อย่างอบอุ่น คิมอินกุก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกายภาพวัฒนธรรมและกีฬาของเกาหลีเหนือ ได้ให้การต้อนรับนักกีฬาที่สนามบินด้วย พังชอนมีคว้าเหรียญทองในรุ่นฟลายเวท ห้าสิบสอง กิโลกรัม จากการแข่งขันชิงแชมป์มวยหญิง หลังจากเอาชนะบูเซนัส ชาคิโรกลู มือวางอันดับหนึ่งของรายการจากตุรกีได้ ด้วยคะแนนเอกฉันท์ ห้าต่อศูนย์ นักชกสาวเกาหลีเหนือเดินทางกลับประเทศหลังเสร็จสิ้นการแข่งขันมวยสากลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่จัดโดยสหพันธ์มวยสากลนานาชาติหรือไอบ้าที่ประเทศเซอร์เบีย